กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้พยากรณ์ดวงรายปีนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ภาพรวมใหญ่ๆนะครับดูภาพรวมใหญ่ๆของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะครับว่าจะมีดาวใหญ่ๆย้ายหรือว่าจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญในชีวิตต่างๆเรื่องใดบ้างนะครับของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี โดยที่มีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวบุญใหญ่ ช่วงปัจจุบันนะครับช่วงต้นปีช่วงมกราคมกุมภามีนานะเมษาวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยดาวพฤหัสบดี ที่ครองราชาโชคอยู่เนี่ยจะย้ายราศีนะครับยกเข้ามาสถิต มาอยู่ที่เรือนของราศีพฤษภนะยังครองตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับที่ว่าดวงจุลจักรก็ยังให้คุณแต่ก็ยัง ถือว่ายังให้คุณอยู่นะอาจจะน้อยกว่าช่วงราราชาโชคก็จริงครับยังเป็นดาวที่ให้คุณอยู่นะครับถือว่ายังส่งผลเรื่องดีๆสำหรับทั้ง สิบสอง ราศีเรื่องใดบ้างเรามาคุยกันนะมา พูดคุยกันแล้วก็ช่วงเวลาไหนบ้างที่ในรอบเดือนมีเดือนไหนบ้างที่ต้องพูดคุยกันและเรื่องที่ต้องเฝ้าเตือนหรือว่าระมัดระวังกันนะครับต้อง พยากรณ์ตามจริงนะครับให้รู้ดวงก่อนย่อมดีกว่านะครับเรื่องดีๆเราก็ต้องพูดกันนะครับเรื่องระวังก็ต้องพูดนะครับ ต่อไปเรามาพยากรณ์ของแต่ละลัคนาราศีกันนะครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับ พยากรณ์ตอนพิเศษนะครับดวงรายปีนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมก็ตั้งดวงให้เรียบร้อยแล้วนะครับในตลอดทั้งปีแบ่งเป็น สิบสอง เดือนดูที่ดาวใหญ่ดาวพฤหัสบดีนะครับมีการย้ายราศีในช่วงเดือนเมษายนครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาของท่านเองครับดาวพระอาทิตย์ตัวแทนดาวคือเลขหนึ่งครับพิมพ์เลขหนึ่งรัวๆเก้าตัวครับ เลขเก้าคือดาวพระเกตนะดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีความมีโชคลาภนะครับพิมพ์เลขหนึ่งรัวๆเก้าตัวครับหรือว่าท่านใดที่ต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐนั้น ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ พยากรณ์เลยนะครับ ดูในช่วงสี่เดือนแรกของปีหกเจ็ดนะครับยังมีดาวพฤหัสบดีนะครับดาว บุญใหญ่ดาวคุ้มภัยให้กับคุณอยู่นะครับอยู่ที่เรือนสุภะนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวจุลมรณะแล้วก็จุลปุตตะเนี่ยความหมายดีนะครับครองราชาโชคอยู่ที่เรือนสุภะเช่นนี้นะครับ เรื่องแรกเลยเด่นๆเลยสำหรับความก้าวหน้านะครับการมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานครับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่ามีสูงมากๆนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดในสิบสองราศีด้วยนะครับเพราะว่าดาวอยู่ที่เรือนสุภะโดยตรงนะครับ ท่านไหนที่ ประกอบกิจงานการใดเรื่องของการทำงานบริษัทองค์กรเนี่ย เข้าตาหัวหน้าเจ้านายมากนะครับความก้าวหน้าความสำเร็จครับสุภาพหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแหละครับท่านไหนที่ทำมาค้าขายมีเกณฑ์เรื่องของการค้าขาย ดีลงานที่มากขึ้นนะครับกลุ่มของลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้ารายใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มของการค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลถือว่าดีครับแล้วการที่เป็นดาวชุรมรณะเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงสี่เดือนแรกของปีมีโอกาสเดินทางไกล มีความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วยังมีโชคความสำเร็จที่เรียกว่าโชคลาภจากการเดินทางนะครับ รวมทั้ง เกณฑ์เรื่องของมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับ มรณะมรดกทรัพย์สินนะครับ ท่านใดที่ อยากจะเคลียร์ใจอยากจะได้รับนะครับ สิทธิประโยชน์นะครับ ผลประโยชน์ด้านทรัพย์สิน หรือว่ามรดกก็มีโอกาสได้สูงนะครับ ในช่วงต้นปีเลยนะครับ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์คุณมีโอกาสหมดนะครับ ท่านใดที่อยากจะขายก็ขายได้ด้วยนะครับ ขายได้ราคาที่ดีถูกใจคุณด้วยนะครับ ที่ดินนะครับอาคารพาณิชย์ด้วยนะครับ ต่อมาครับดาวส่องแสงนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ย เล็งมาที่เรือนสหัชชะด้วยนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางระยะใกล้ๆด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาส ได้พบ connection ใหม่ๆนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นปุตตะ พบเจอ connection ใหม่ๆเพื่อนมิตรสหายใหม่ๆ แล้วก็มี อาจจะรู้จักคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่า คนที่เพศตรงข้ามจะส่งเสริมเรื่องของการทำมาหาเงินให้กับคุณด้วยนะครับ รวมทั้งมีเครดิตชื่อเสียงหรือว่าคำพูดคำจาที่ดีครับ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะ ค่อนข้างจะได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับจากเพื่อนร่วมงานนะครับ ท่านี้ครับดาว ยังส่งแสงตรีโกณมาที่เรือนลาภะแล้วก็เรือนปัตตนิด้วยนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของโชคลาภความ สำเร็จการทำงานหรือว่าโชคลาภแบบฟลุกๆด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีแน่นอนนะครับ รวมทั้งเรียกว่ามีแฟนนะครับ มีแฟนส่งเสริมดวงเรื่องของโชคลาภไปกับคุณนะครับ สุภาพมา ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ที่เรือนปัตตนิสำหรับท่านที่ ยังโสดเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆครับ มีคนที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะครับ มีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะครับ ลอง พูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าดาวแห่งรักใหม่ก็ถือว่าเปิดนะครับ ช่วงสี่เดือนแรกของปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีตำแหน่งตรีโกณนะครับ มาอยู่ที่เรือนปุตตะแล้วก็เรือนตัวเองนะมาอยู่เรือนวาสนาด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ จะมีเกณฑ์สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับ บางท่านรู้สึกว่ามีกำลังกายกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับ มีความกระปรี้กระเปร่านะครับ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ต่างๆ โปรเจกต์โครงการต่างๆจะเยอะมากนะครับในหัวเนี่ย คิดอย่างเดียวไม่พอครับ หยิบจับลงมือทำได้เลยนะครับ การที่ดาวถึงวาสนาคุณโดยตรง แล้วก็ สุภาพหมายถึงการพัฒนาความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยคุณจะทำได้ดีนะครับ งานใหม่โปรเจกต์ใหม่คิดอย่างเดียว ไม่พอทำเลยครับ ความก้าวหน้าความสำเร็จเนี่ยการเลื่อนขั้นตำแหน่งมีสูงนะครับ มีคนนิยมชมชอบมีคนช่วยเหลือนะครับ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแล้ว เรียกว่ามี partnership มีหุ้นส่วนที่ดีด้วยนะครับ ช่วยเหลือคุณอย่างดีนะครับ เรื่องของดาวพฤหัสบดีในช่วงสี่เดือนแรกของปีถือว่าส่งเสริมชาวลัคนาราศีสิงห์โดดเด่นนะครับ ทั้งการงาน แล้วก็โชคลาภการเงินแล้วก็ความรักถือว่าค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ ในช่วงสี่เดือนแรกนั้นก็ยังมีอยู่ช่วงเดือนหนึ่งเดือนครับ เดือนมีนาคมช่วงนี้ต้องเตือนกันนิดนึงครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ มีช่วงเดือนมีนาเนี่ยมีช่วงที่ดาวพระศุกร์นะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมาอยู่ที่เดือนปัตตนินะ เป็นคู่ศัตรูกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้นะมีเกณฑ์ที่ว่าใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะครับในเดือนมีนาคมต้องใส่ใจกันให้ดีครับมีเกณฑ์จะไม่เข้าใจกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นอริหมายถึงว่าความเห็นไม่ตรงกันนะครับพระศุกร์เป็นเรื่องของตัวเลขหรือว่าการเงินด้วยนะครับการทำมาหารายได้คุยกันให้ดีครับ พระศุกร์เป็นดาวเจริญการงานของคุณด้วยนะบางทีไม่เข้าใจกันนะครับพยายามเอาชนะกัน ถกเถียงนะเรื่องของการงานหรือว่าเพื่อนฝูงนะจะมาทำให้ความรักเสียหายได้นะครับ ต้องคุยกันให้ดีกับแฟนนะครับ อีกช่วงหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งครับมีดาวกลุ่ม มาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะครับทั้งพระอาทิตย์พระพุธแล้วก็พระราหูนะพระราหูกับพระ พระพุธเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันด้วยคู่อริกันนะครับมาอยู่ที่เรือนมรณะด้วยนะครับทีนี้ต้องเตือนเหมือนกันครับเดือนมีนาคมชาวลัคนาราศีสิงห์ครับการพูดจานะเอกสารสัญญาต่างๆดูให้ดีครับมีเกณฑ์ที่ จะถูก เรียกว่าทรยศหักหลังเลยก็ได้นะครับมีดาวพระอาทิตย์มาอยู่ด้วยนะครับ มันทำให้เรากระทบตัวเราเองนะเกียรติยศชื่อเสียงของเรานะครับกระทบ เรื่องของการเงินด้วยครับพระพุธเป็นดาวช่วยเรื่องการเงินแล้วจุลพระเรียกว่ามีดวง มากระทบหลายอย่างนะทั้งตัวตัวเราเองนะชื่อเสียงการเงินไปกระทบการงานชิ่งไปที่ การมีศัตรูด้วยนะถ้ามีใครหยิบยืมเงินเสียนะเสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพนะครับเอกสารสัญญาใดๆ ต้องอ่านให้ดีให้รอบคอบไม่แน่ใจไม่จำเป็นจริงอย่าไปเซ็นนะครับจะเสีย ค้ำประกันบุคคลการเงินด้วยจะมีปัญหาแน่นอนนะครับรู้ดวงก่อนเราจะได้วางแผนชีวิตได้ดีครับ ต่อมาครับมีช่วงเดือนเมษายนครับสามสิบเมษายนนะครับเวลาประมาณ บ่ายโมงสามนาทีนะครับในประเทศไทยนะครับดาวพฤหัสบดีครับย้ายราศีนะครับยกเข้ามาสถิตอยู่ในตำแหน่งที่ยังเข้มแข็งอยู่นะครับแต่อาจจะอ่อนกว่าช่วงปีหกหกนะเป็นตำแหน่งจุลจักรก็หย่อนมาหนึ่งแต่เป็นดาวที่ให้คุณสูงอยู่นะครับ พฤหัสบดีมาอยู่ที่เรือนการงานของคุณโดยตรงครับ เราบอกว่ามีดาวบุญมา อยู่ที่เรือนนี้นะครับการงานครับชาวลัคนาราศีสิงห์จะดีและโดดเด่นนะครับเด่นที่สุดในสิบสองราศีด้วยก็ว่าได้เรื่องของการงานแน่นอนครับ การงานดีแน่นอนนะครับสัมพันธ์พฤหัสบดีเป็นดาวช่วยปุตตะด้วยบางท่านเนี่ยได้รับงานโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะ ทำได้ดีนะครับลองหยิบจับทำให้ดูนะครับถ้าใดที่ทำมาค้าขายอยู่มีเกณฑ์สูงครับที่จะมองเห็นช่องทางการขยายสาขาขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับการตลาดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆโปรเจกต์ สินค้าตัวใหม่ บริการตัวใหม่ๆหยิบจับเริ่มได้เลยนะครับนับจากสามสิบเมษายนเป็นต้นไปนะจะสำเร็จแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกธุรกิจหรือว่าการค้าออนไลน์จะดีมากๆครับ พฤหัสบดีส่องแสงโดยตรงครับไปที่เรือนพันธุนะครับ พฤหัสบดีตำแหน่งเข้มแข็งนะครับฉะนั้นเรื่องของ ยังคงโดดเด่นนะครับการเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์นะครับ เป็นมาจากเรือนกัมมะก็หมายถึงว่างานครับท่านใดที่ทำงานเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยนับจากสามสิบเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยยาวๆไปอีกหนึ่งปีกว่าๆนะครับ คุณจะมีวาจาเรียกทรัพย์นะปากเป็นทองคำนะครับเรียกได้หมดครับอสังหาริมทรัพย์นะครับกลุ่มนี้ทำได้ดีมากๆครับเจรจาค้าคล่อง ปิดการขายได้ง่ายได้ไวมากๆครับเพราะว่าทั้งมรณะแล้วก็พันธุเนี่ยหมายถึงอสังหาริมทรัพย์โดยตรงครับคุณโดดเด่นที่สุดแล้วครับท่านใดที่ อยากจะขายก็ขายได้นะได้ราคาที่ดีมากๆเลยนะครับถูกใจคุณท่านใดที่ไม่เคลียร์กันก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของมรดกทรัพย์สินนับจากสามสิบเมษายนเป็นต้นไปนะพูดคุยกันแล้วจะเคลียร์ได้แล้วคุณยังได้ประโยชน์ได้สิทธิพิเศษเรื่องของมรดกทรัพย์สินนั้นๆนะครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยมายก มาที่เรือนตัวเองครับเรือนมรณะด้วยนะความหมายดีนะครับเกณฑ์แรกเลยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์สุขภาพร่างกายนะครับจะดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็ส่งเสริมนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยคุณจะมีพละกำลังมีเรียกมี energy เยอะนะครับทำกิจงานการใดก็จะสะดวกมรณะหมายถึงมรดกทรัพย์สินก็พูดไปแล้วนะครับมีค่อนข้างจะโดดเด่นมากนะครับแล้วก็สัมพันธ์ไปที่ เรือน ลาภะด้วยนะครับเรื่อง เรือนวินาศนะครับสัมพันธ์ไปที่เรือนวินาศเนี่ยฉะนั้นเนี่ยคุณก็ ชัดเจนเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ความเป็นวินาศก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับเกณฑ์สุขภาพร่างกายมีเกณฑ์จะดีขึ้นฟื้นขึ้น งานยากๆที่ติดขัดล่าช้านะครับก่อนสามสิบเมษายนคุณทำยากนะมาหยิบจับนับวันที่สามสิบเป็นต้นไปนะครับ คุณจะทำได้ดีนะทำได้ราบรื่นแล้วก็สำเร็จสูงครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสบดียังส่องแสงไปตรีโกณนะครับคู่ธาตุที่เรือนตัวเองแล้วก็เรือนการเงินด้วยก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนปุตตะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับมาสัมพันธ์กับเรือนการเงินครับโชคลาภการเงินครับการเงินในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงการเงินจากการลงทุนนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกว่านับจากสามสิบเมษายนเป็นต้นไปยาวๆอีกหนึ่งปีคุณจะทำได้ดีมากๆครับใครเป็นเทรดเดอร์เป็นนักลงทุนทำได้ดีมากๆอีกทั้งครับใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องบอกว่าดวงเปิดแล้วนะครับเพราะว่าปุตตะหมายถึงการ ลงทุนแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับคุณจะทำได้ดีนะ ได้เงินมาด้วยนะดวงชะตาเปิดนะครับ ที่เหลือภาพรวมถือว่านับจากสามสิบเมษายนเป็นต้นไปดาวพฤหัสบดีแม้จะย้ายแล้วก็ยังเป็นดาวที่ให้คุณประโยชน์สูงสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ต่อมาครับในตลอดทั้งแปดเดือนก็จริงครับจะมีอยู่ช่วงเดือนพฤษภาคมครับมีทั้งเรื่องดีๆมากๆแล้วเรื่องที่ต้อง ย้ำเตือนนิดนึงครับพฤษภาคมนะครับดาวพระอังคารกับดาวพระราหูนะครับ เป็นคู่ธาตุกันอยู่แต่เป็นคู่ธาตุของความใจร้อนนะครับความเรรวนไม่แน่นอนนะความ ที่พยายามเอาชนะนะพยายามพูดคุยกันให้ดีครับมาอยู่ที่เรือนมรณะ เจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะเกณฑ์แรกสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคือแฟนมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ครับ ดูแลใส่ใจกันให้ดีนะครับหรือว่าใครที่โสดและช่วงนี้ถ้าเข้ามาต้องดูใจกันยาวๆนิดนึงครับเพราะว่าตลอดเดือนพฤษภาเนี่ย คู่ครองเป็นมรณะถ้าระมัดระวังนิดนึงครับพบเจอความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะต้องดูใจกันห่างๆนะมีเกณฑ์จะถูกหลอกหรือว่าถูกโกงเงินได้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับดาวพระอังคารเป็นดาวจุลสุภะแล้วก็พันธุด้วยฉะนั้นต้อง ดูแลใส่ใจคนในบ้านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่พระในบ้านครับสุภะพระในบ้าน มีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับ รวมทั้งรวมทั้งเรื่องของพันธุหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงนี้การเดินทางต้องระมัดระวังนิดนึงครับใส่ใจกฎวินัยจราจรเดินทางปลอดภัยครับใครมีบ้านตรวจตาบ้านมีเกณฑ์ได้ซ่อมบ้านนะครับเดือนพฤษภาคมหรือว่าโยกยานพาหนะรถรานะครับตรวจตาให้ดีมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมเป็นอะไรก็รีบทำนะครับจะได้เดินทางปลอดภัยครับ แต่เรื่องดีๆก็มีนะครับมีดาวบุญใหญ่แล้วก็ดาว ตำแหน่งดีๆนะครับมากองรวมกันอยู่ที่เรือนการงานของคุณเนี่ยมากลุ่มกันหมดนะครับ เรื่องดีๆมีแน่นอนการงานเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับเดือนพฤษภาคมการงานมีดาวบุญใหญ่อยู่มีดาวการเงินอยู่นะมี ดาววาสนาคุณอีกฉะนั้นการงานของคุณเนี่ยจะโดดเด่นนำพาซึ่งการเงินรายได้ที่ สวยสดงดงามรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำมากๆนะครับในเดือนพฤษภาคม ท่านใดที่ทำมาค้าขายต้องบอกว่าจัดเต็มให้เต็มที่นะครับเปิดกิจการร้านค้าให้เต็มที่จัดโปรโมชั่นได้ก็ดีนะครับลูกค้าอุดหนุนคุณเป็นพิเศษนะครับท่านใดที่ทำงานประจำก็หยิบจับได้เริ่มงานใหม่ๆก็ทำได้ดีนะครับในช่วงนี้นะครับมีโอกาสเปิดตัวอาชีพใหม่รายได้ที่สองกิจการที่สามงานที่สี่คุณทำได้ดีมากๆนะครับช่วงเวลาที่พีคเรื่องของการงานและก็การเงินในชีวิตเลยนะครับพฤษภาคมครับ อีกช่วงหนึ่งครับกันยายนครับดาว ต้องย้ำเตือนครับช่วงนี้ดาวพระราหูมะเร็งกับดาวพระพุธครับเป็นคู่ศัตรูกันอีกแล้วแต่อยู่ในเรือนการเงินเนี่ยทีนี้ต้องย้ำกันโดยตรงครับเพราะว่าพระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินครองตำแหน่งเข้มแข็งมากๆนะครับ มาเล็งกับดาวพระราหูก็ยังเป็นศัตรูกันฉะนั้นการเงินถามว่าดีไหมดีมากๆนะครับเพียงแต่มันจะเจอคู่ศัตรูนะเพราะว่าดาว พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิฉะนั้น ช่วงนี้นะอาจจะมีปัญหาการเงินกับคนรักนะครับกับคู่ครองกันนะคุยกันให้ดีนะครับดาวเล็งกันแล้วก็ ดาววาสนาคุณก็ยังอยู่ตรงนั้นนะครับ อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งถามว่าการเงินในช่วงนี้ดีไม่ดีนะครับ การเงินการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนดีแต่จะมีปัญหาความขัดแย้งกับ คู่ครองไอ้คู่ครองแล้วก็หุ้นส่วนนั่นแหละครับต้องคุยกันให้ดีจะขัดแย้งคำพูดคำจาต้องระมัดระวังคำพูดคำจา การดีลงานเอกสารสัญญาต่างๆกับ คู่ค้าคู่สัญญามีเกณฑ์จะมีโอกาสขัดใจบิดพลิ้วบิดเบือนไม่ชัดเจนหรือว่าการทรยศหักหลังได้ด้วยนะครับพระอาทิตย์กับดาวพระราหูเป็นคู่ พยายามเป็นที่หนึ่งขัดแย้งกันนะครับจะมีปัญหานะครับเลี่ยงการเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญในเดือนกันยายนครับ อีกช่วงหนึ่งท้ายปีเลยครับเดือนธันวาคมครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ดาวพระศุกร์อีกรอบหนึ่งนะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกยังอยู่ตำแหน่งที่เรือนปัตตนิเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ มีเกณฑ์จะขัดใจกันนะครับกับแฟนกับคนรักนะโดยเฉพาะการสื่อสาร ไม่เข้าใจกันเรื่องของการทำงานกระทบเรื่องของการเงินชิ่งต่อไปที่ความรักนะครับใครที่ประกอบสัมมาชีพธุรกิจร้านค้ากับแฟนกับคนรัก ใส่ใจกันให้มากระมัดระวังด้วยนะครับเรียกว่า บางครั้งบางครั้งการสื่อสารกันหวังดีนะแต่ไม่เข้าใจกันหรือว่าสาชะหมายถึงเพื่อนด้วยนะครับระมัดระวังเพื่อนเนี่ยแหละครับจะทำให้เรา มีปัญหากับ แฟนนะเพื่อนในที่ทำงานกับแฟนการทำงานกระทบกันหมดแล้วครับ การลงทุนการเงินแบบมีหุ้นส่วนช่วงนี้เลี่ยงเหมือนกันนะครับจะมีปัญหาได้แน่นอนนะครับ พบจะทำให้เปลี่ยนจาก มิตรภาพนะเป็นคู่ศัตรูกันด้วยนะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพเลี่ยงการหยิบยืมเงินในเดือน ธันวาคมนะครับแล้วก็ดูแลใส่ใจแฟนให้ดีนะครับบางครั้งนอกจากความเห็นไม่ตรงกันแล้วสุขภาพร่างกายของแฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ ดูดวงก่อนเราจะได้วางแผนชีวิตได้อย่างดีอย่างปลอดภัยแล้วก็ราบรื่นได้โดยเร็วครับ แต่ภาพรวมดาวพฤหัสบดียังคุ้มภัยคนอยู่นะครับตลอดทั้งปีเนี่ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ โชคดีพอสมควรเลยนะครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์ครับพิมพ์คอมเมนต์ครับเป็นดาววาสนาของท่านเองครับพิมพ์เลขหนึ่งครับดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งรัวๆเก้าตัวนะครับส่งเสริมวาสนาของท่านมีความเข้มแข็ง ดีทุกด้านครอบจักรวาลครับหรือว่าท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้ตลอดปีหกเจ็ดนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ พบเจอแต่คนดีพบเจอแต่ความดีไม่มีความทุกข์สมบูรณ์สุขด้วยอริยทรัพย์โภคทรัพย์นานับแต่นี้ มีเงินทองใช้ตลอดไป มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์โชคดีตลอดปีตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ